10,000 โอ้ 7,500 เอา โอ้ยพ่อใหญ่เราน้ำตา ในตาเราคือเศร้าแท้น้อยเนาะ เราขาดดิโอ้
มามามาขึ้นรถขอเจ้าเงินให้คนทีนี้เมื่อ
7,500 โอ้พี่น้องผมเห็น <laughs> แววตาพ่อใหญ่แล้วผม น้ำตาแบบ โอ้ย 7,500 บาท
ได้4 เดือน
ซุปเปอร์แมน
สมมื้อนี้ สมท้องเดือน
ท้อง3 เดือนนู่น
3 เดือนกว่าบ่
โอ้ยระวังหลอดตกเด้อ 14 เดือนธันวา เดือนกันยาก็กินน้องแล้วตัวนี้
ลูกมันโต ตัวนั้นก็สิพอปี ตัวนั้นพอปี
งัวสีบักตาลสุกเด้อพี่น้อง ขาหน้าดำเป็นแถบ ข้อเท้าหลังก็ดำเลย นมสี น้ำไตงามดิ
หูดำ
145ได้ครับ
145
ตั้งไว้ 32 งัวยุทธการครับ เดี๋ยวผมสิวางเบอร์ไว้ สมบูรณ์เขี้ยวเอื้อง
บ่ยากหรอกบ่ทำมัน ต่อไรต่อไร
มันมีรถอยู่เด้พี่น้อง 50 70-80 โลก็เพิ่นสิไปส่งอยู่เด้ ถ้า 100 โลนี่ก็คุยรายละเอียดกับเพิ่นเอา ตั้งไว้ 32,000 งัวท้อง 3 เดือนครับ ซุปเปอร์แมน
สมหลอด สมหลอด
สมหลอด ขาแข้งใหญ่ เดี๋ยวให้เบิ่งท้ายลำยาวดิ เบิ่งท้าย เบิ่งท้าย สีบักตาลสุก
สองในท้อง ลูกสองในท้อง
งัวท้อง 32 ต่อรองได้ครับ เนื้อหนังดียาว น้ำไตก็ยาว โอ้โห งัวมา แล้วผมสิวางเบอร์ไว้
อันโคตร
เพิ่นประกันให้ขาแข้งซี่โครง ตัวหนึ่ง เบอร์กับ0902345329เด้อตะการครับได้สิว่าง แม่ลูกลูกผู้
เขาว่าจะไป7300ห้อง7300
ของนาเขียวบ่นี่
แม่น
แม่ลูก
22,000ครับ
22 22แม่มัน132 33ลูกผู้22,000
ราคาห้องครับ
โหต่อรองได้อีก
ครับต่อรองได้
เห็นหมานแต่เช้าเลย
มาสะดุดแม่ลูกเนี่ย
โอ้22,000พี่น้องเลยเลี้ยงเดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้ เพศดำหางดำ เอาหัวน่ะเขียวเองบ่นี่
แม่นครับแม่น
อ๋อพี่น้องถ้าอยากได้ถุงสีเด้อ
ครับ066
066
059
059 4416มันมา22,000ต่อรองได้
แม่นครับ
ขอบคุณหลายๆโอ้ พันเดียวบ่นี่
ขายพันเบิดแล้ววันเขาขาย คนขายคนนั้น ยานบ่ได้ขายจะว่ามันขายออกสีซื้อ ผมซื้อใช้กันนี่นะ บาทไม่แยกตัวนี้ขาย
โอ้
เขาก็ได้หลายบาทอยู่หรอกวะ
โอ้
เขาซื้อ34,000ขายตัวนี้1,000ขายตัวนี้23ผมซื้อของเขา26,500เขาได้3,500แต่ว่าเขาขายได้ นะ
11,000
เขา29,500
135นะครับดิ ห้ามไต่
2,500
เพศดำหางดำเนี่ย โอ้หน้างามสำหน้าคมหน้าโหนก <coughs> แต่หูใหญ่เนี่ย
จะได้เรื่องว่าขั้นพ่อ
ได้อยู่ไปซ้ำนี่ก็ได้
แม่ขาย15,000ก็ซ้ำกันเดียว
<coughs> เคยขายไปเทื่อนึงหูใหญ่ๆทีละเต็ม ขายไป18,000แต่มันยังหนากว่านี้
โอ้ย
ลุงทำ
เดี๋ยว
ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อเราว่ะเจ้าของคนนั้นร้อยเลี้ยงเขาน่ะเราได้งัวงามหน้ามันโหนกๆทีแหละ
มันได้
ผมเอิ้นอีดังโม่ผมว่า ดังมันโหนกๆเห็น
นี่แหละ
หูมันใหญ่ทีละ
สอดแม่มันนี่นะ
แต่มันยังหนากว่านี้ หนาก็นี่เหลี่ยมก็ดีกว่านี้แน่
แม่ผมพอซื้อก็ได้ เอาอยู่
18,000 11,000
1,000ไปขายกินก็บ่รู้
ตัวนั้นก็15,500ขายแล้ว
ขายแล้ว เป็น 26,500
พวกเสาบ่ได้ย่างมาทางนี้
ตัวละ 13,000
พวกเสาบ่ได้ย่างมาเบิ่ง ฝุ่นมันหลายฮะก็เลยไปนั่งเช่ามีแห้งอะพี่น้อง ตัวนี้15,500ขายล่ะ ซื้อขายล่ะครับ นมสีบ่มีติ่งหนาก็ใช้ได้อยู่ครับนี่งัวสาวพร้อมสมทั้งคู่เลยครับ ทั้งคู่เลย ขาหน้าดำเป็นแถบกว่าเท่าหลังดำครับ 15,500นี่ออกเล่มันตัวนี้ <laughs> เว้ยเว้ย เอาพี่น้องถ่าย
กูไม่หีมาหอยไม่ได้คันมาไทย
หางดำ เพศดำครับ พอดีถ่ายแล้วหยอกกันผมก็เลยโอ๊ตหัวรอไปเลยครับ ขาดกันอยู่1,000
ได้หลายครับ
เขาให้13,000อยากได้14,000
โอ้ยป๋า 3,100ไป
ประมาณปีครับ
ให้คอยได้
ได้13,000
ให้เป็นยังไงเป็นหล่น
เออเป็นคนที่เขา ถ้าเป็นคนเขากระดา
เนื้อหลายอยู่
เขาด่า
รอ
เราก็เพียงนี่ว่ายากจะได้ มันพวกคือหมด
ไปซื้อเถียงนี่จากหัวสักนี่ น้องผู้นี้ขายหัวให้จนหัวสัก บาทพวกว่าได้หลายเลย
ฮะเดี๋ยวพาเบิ่งตรงไม้ต่อ ผู้ตัวนี้ได้13,000หัวผู้หัวผู้
ผมต่อแล้วอยู่
เข้าใจ ต่อกับต่อแล้วโลด เออน้ำกันก็ได้
โอ้สาวต่อสาวสีแดงเขาให้เท่าไหร่ งงาม
ขายใส่อยู่แล้วมันไม่กลัวข่อยเนาะ
งามเลยครับ แต่ไม่ตุ่มแต่มันก็หายแล้ว เอ้ยหมื่นเท่าไหร่เอ้ยเท่าไหร่อยากได้
14,000
หมื่นบ่ 14,000 เขาให้ไงเท่าไหร่
ให้3,200
โอ้ให้13,200โอ้แดงดี142 43เนี่ย งัวงามงัวงาม เบิ่งราคางัวงามก่อน โอ้ตุ่มหายแล้วล่ะ 90% ละ
เอาเงินถูกครับเนาะ
ว่าเป็นหยัง
12,000นะผมว่า มื่นว่า12,000
เขาให้8,500
บอกตัวที่ใครเนี่ยเขาเห็น
<laughs>
ตัวนี้แล้วมันไข่กูมู
งัวกับคนมันก็สมกันอยู่เนาะ
ว่ามันสำหนาตาของ
เออ
มันยังว่าคนรอกูงัวอยู่นี่
รอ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 หน้าตาดีอยู่ <laughs> เออ เขาให้85เลยอยากได้12,000 130แยกลูก
12,000จะได้12,000ก็ให้8,000
โอ้ยราคางัวครับ เขาให้เท่าไหร่
เอาไปแล้วที่6,000
ผู้
ใช่รอดมันรู้ประมือนั่นน่ะ
ไอ้แจ็ค
มันก็ให้ไงเท่าไหร่
ไอ้แจ็คเอาไปแล้วซะ6,000มันได้บอกกันเหรอ ผู้ชายมัน
โอ้โหโอ้
บอกแล้วมันต้องขึ้นคำอะไร
ไป ยกตะการ
ตะการหรอวะ โอ้ จะมาโผล่มาโผล่เลย
9,000เขาให้9,000
ก็หาบ้านก็บ่มี
โอ้ย
ก็หาบ้านก็บ่มี
เป็นแต่ซื้อเลี้ยงครับ อย่าขายซื้อเลี้ยง ก่อน <laughs> 9,000 บาทเถอะ หัวปีกว่าแล้วได้เงินก็บ่พอหมื่น หัวปีกว่าแล้วแต่หัวบ่พอหมื่น หูถึงปากครับตลาดเขียงมันก็บ่ต้องการตลาดก็บ่ต้องการมันเลย
ย่ำนี่บ่
คันซื้อไปเลี้ยงก็ ภาษาบ้านเฮาก็ตกพูดครับ
เคยเห็นเราอยู่นี่ผู้ใหญ่น่ะ แม่มันพ่อ
เบิ่งชัด
ครับหากินไม่วันหน้า2วัน3วัน
ๆ9,000 น่ะ โอ้ โตใหญ่ นี่เห็นถามตัวนี้ก่อนเท่าไหร่ โบดโบดโบดยายหูราคาตัวนี้บ่ ขอถามหน่อย หมื่นเท่าไหร่นี่ฮอดบ่หมื่นนี่10,000บ่ใหญ่ 12,000โอ้ ยายอยากได้12,000ตัวโบด
ลูกก็ต้องมา
12,000
นั่งให้อยู่ไม่ว่าซา
9 เดือน 10 เดือนเลย132 33 เดี๋ยวจะถามเขาให้ไงบ่ไงเขาให้บ่แต่เช้ามานี่
นะครับ
เขาให้บ่แต่เช้ามานี่
เขาให้ 1,500 ผม
โอ้โหเนื้อมันหลายกว่าตัวนั้น เขาให้ 1,500 อยู่ 11,500
ได้ 2,000
ขาก็อยู่ 500 เนาะ
การรูป 1,000 ผมไม่ขายคือเก่า
โอ้ เฮ้ยเราหลุบแล้ว
คือเก่า ในซ้ำบ้าน ขายรูปไป
ได้ 10,500 เบิ่งแม่ลูกก่อน ผมเห็นมันจ่ายลูกงามผมก็เลยอยากเบิ่ง แม่มันสีด่างๆ ดอก เกือบแฟนซีพุ่นละ แต่เครื่องเขาครบเลยครับ ขอบหูปากเพดหางมันนี่ดำเบิด ลูกด่างแต่คอนิดเดียวเอง ต้องใช้เลือดพอแห้ง เก็บสีดีครับ
ราคา 23,500 23,500 ขายให้กับพ่อค้า
เขาให้ 25,000 เพิ่นสิเอา 26,000 แม่ลูก บ่ทันออกอยู่พี่น้อง ใช่ ไปลงวันพฤหัสนำ <coughs> อ่ะ ขออนุญาตครับ ขาก็อยู่ 1,100 นะครับตอนนี้ เขาให้ 25,000 เพิ่นจะเอา 26,000 แม่ลูก โอ้ แม่มัน 147 48 พุ่นนะครับ เอ้ย ฮะ ซื้อขาย จบอยู่ 26,000 เบิ่งลูก อ๋อ นอนละ ตัวใหญ่เขาให้ 8,000
ซื้ออีกตัวเดียวตะกี้
อยากได้ 95 ตัวใหญ่
ขายกับไปขึ้นรถไหนเนาะ
บ่ครับบ่ขายบ่ได้
บ่ได้น่ะบ่ได้แก่ละปลดบ่ได้เฮ็ดจังไดมันบ่ช่วงอยู่นี่
บ่ได้ซื้อเราเลยเนาะ
บ่
ไปปล่อยใส่มวยนะ
โอ้ไงพี่น้องบรรยากาศซื้อขาย
เอาแลนหนี
สูงร้อยของ26 27นี่ครับ
แล้วจะไปลงวัด 200พอไปไป เป็นค่ารถมันเมีย300เนาะ ตัวนั้นใหญ่กว่า
ตาสวยกี่เนี่ยเขาหนีหมดหัวหน่อย
เงิน300
เขาหนีหมด หัวหน่อยแล้วเขาหนีพ่อใหญ่
300
บ้าน
โอ้ขายกันอยู่100ให้8,300อยากได้8,400
ไปขึ้นรถ
โอ้ได้ขายอยู่
เออตัวใหญ่นะเอาไป
ตัวใหญ่ดิ
นั่นรถมีกล้วยนะ
นี่
เนี่ยนั่น เออรถหกล้อนี่อยู่ท่านี่มีกล้วยนะไปจูงไปน้ำกันนะเจ้า
ซื้อขายไงอยากได้หมื่นกว่า540เนี่ย แยกลูก โอ้นมมันงามอยู่ดินมสี่ เบิ่งอีถามใหญ่เบิ่งอยากได้เท่าไหร่ เครื่องครบครับเพศหางดำเบิด
ว่ากันไปยังวะ
หมื่นเท่าไหร่นะใหญ่อยากได้หมื่นเท่าไหร่อยากได้
16,000ครับ
โอ้16,000 16,000
ครับผม
เออขายก่อนขายก่อน ร้านมาไทยบรรยากาศที่เนาะ
ครับผม
เพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะ
มันว่าอะไรครับ
โอ้บ่ทันว่า
ลูกมันขาดเห็นบ่ขายลูกคนนี้ตัวไอ้ว่า มันมีมันแม่นบ่ล่ะ
16,000
ว่าลูกน้อยๆนี่ ลูกมันขายไป12,000ลูกงามงาม เขาบ่ให้ลูก
พอเลี้ยงอยู่ โอ้
บ่ได้มันลูกทำสิ
เฮ้ยเขาให้12,000โอ้มองเอาเลย15,500บรรยากาศ
ลูกมันโว้ยเห็นมันไหวบัดมาให้เลย ลูกมัน ว่าแม่นพระเบศท่านทอน
<laughs> นี่ยังมาส่งซิกยังกัน <laughs> โอ้25 25เขาก็ให้ดีอยู่ให้ดีอยู่ให้เขาก็ให้ก็ดีแล้วล่ะพ่อใหญ่ว่า
นี่แม่หัวหน้าขายผมอยู่ไอ้ฝ่ายไม่น้อยน่ะ 5,000 นั่น
เออ
เขาโทรมานำเด้
เขาให้ขึ้นมา 13,000 เลยเด้ อยากได้ 15,000 โอ้ใกล้กันอยู่ใกล้กัน แน่อยู่ อ๋อ
มากันนี่
เขาไปเล่ม เขาให้ 13,000 อยากได้ 15,000 แหละว่างั้น บ่ได้กัน อ่ะไปเบิ่งตัวใหม่ต่อ ตัวนี้จักโล 400เท่าไหร่เนาะ 4 4 488บ่ว่าตัว 4กว่า คนอ้วนนี่หนักนี่ อ๋อเบิ่งตัวนี้ เบิ่งเพิ่นซื้อ 19,000 เบิ่งสิหนักเท่า